สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ Morning News นะคะ วันนี้วันอาทิตย์ค่ะ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนะคะ
ครับเปิด Morning News วันนี้ด้วยภาพที่คนไทยทุกคนมีความสุขกันเมื่อคืนนี้แหละครับ แม้ว่าจะเป็นความสุขที่ต้องลุ้นกันแทบจะวินาทีสุดท้ายก็ตามนะครับสำหรับบรรยากาศของช้างศึกทีมชาติไทยที่ไปเจอกับทีมชาติของมาเลเซียใน เอ เอฟ เอฟ Suzuki ครับครับ
ค่ะ ก็เรียกว่าบรรยากาศโดยรวมนั้น ถือว่าคึกคักแล้วก็สร้างความสุขให้กับคนไทยทั้งประเทศเลยนะคะ
ครับแม้ว่าในช่วงครึ่งแรกนะครับเราจะถูกนำไปสองประตูต่อศูนย์ตอนนั้นทุกคนใจก็เริ่มไม่ดีแล้วนะครับเพราะว่าตอนแรกที่เข้าไปเราก็มาแบบมาเต็มใจมาว่าต้องเป็นแชมป์แน่ๆแต่พอเสียสองลูกให้กับมาเลเซียเราก็เริ่ม ค่อนข้างที่จะหวั่นไหวละ
ค่ะ
พอมามีลูกที่สามเราก็เริ่มตกใจแต่ท้ายที่สุดแล้วเราก็สามารถมาตีเสมอจากการเจาะไข่แดงนะฮะตีตีไข่แตก
ครึ่งหลัง ค่ะ ค่ะ
ของทางชลิวชับปุยนะครับแล้วก็อีกลูกหนึ่งก็สามารถที่จะทำให้ทีมชาติไทยมีคะแนนรวมแล้วก็คว้าแชมป์ไปได้ครับ
ค่ะ
ภายหลังจากที่ทางทีมชาติไทยคว้าแชมป์นะครับ เอ เอฟ เอฟ Suzuki Suzuki ครับ สองพันสิบสี่ ที่กัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซียมีรายงานข่าวจากสำนักข่าวไทยครับระบุว่ากิตติศักดิ์เสนาเมืองหัวหน้าโค้ชทีมชาติไทยหรือว่าซิโก้ที่เรารู้จักกันนี่แหละครับได้ให้ข้อมูลกับทางสำนักข่าวไทยบอกว่าระหว่างพักครึ่งแรกครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมรับสั่งให้ราชเลขาโทรศัพท์ทางไกลมาถึงนายเกษมจริยวัฒน์วงศ์ครับผู้จัดการทีมชาติไทยเพื่อทรงพระราชทานกำลังใจกับนักฟุตบอลไทยให้สู้ต่อซึ่งถือว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณและทำให้ทุกคนมีกำลังใจลงสู้จนสามารถที่จะกลับมายิงสองประตูคว้าแชมป์ได้ในที่สุดนะครับแล้ววันนี้ทีมนักเตะทีมชาติไทยนะครับก็จะเดินทางมาถึงสนามบินดอนเมืองประมาณบ่ายสามโมงจากนั้นก็จะมีการแห่รอบเมืองตั้งแต่ดอนเมืองมาจนถึงสนามศุภเลยนะครับผู้สื่อข่าว
ค่ะ
นาว ยี่สิบหก ของเราก็จะไปเกาะติดด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นสองลูกที่ทุกคน ตามติดกันตั้งแต่ลูกแรกชาลิวชับปุยและลูกที่สองนะครับชนาธิปสงกระสินหรือเมสซี่เจครับ
ใช่แล้วนะคะ เราสองคนเลยจะชวนท่านผู้ชมคุยกันส่งแสดงความยินดีนะคะ เป็นกำลังใจให้กับทีมช้างศึกของทีมชาติไทยด้วยนะคะ มาทาง เอส เอ็ม เอส ได้
ครับคุณผู้ชมร่วมกันแสดงความคิดเห็นร่วมกันเชียร์ร่วมกันชมร่วมกันยินดีนะฮะกับทีมชาติไทยผ่านทาง เอส เอ็ม เอส สี่หกสี่สองหกสองหก นะครับ